ใชค่ะเพื่อนเพื่อนวันนี้จะไปหาเห็ดคันตาลนค่ะแบบเคยมาดูที่นี่ไม่รู้ว่าจะมีไหมตามไปดูกันนี่<ฮ>เห็ดอะไรน่ารักเห็ดเกิดกมาหรือเปล่าเยอะแยะไปหมดเลยน่ารักตะมุตะมิมากไปดูกันค่ะ <laughs> เพราะว่าเคยมาเก็บที่นี่นะคะ่ะทุกปีว่าจะมีไหมแต่เหมือนจะเห็นอะไรเหลืองๆเยอะแยะไปหมดเลย โอ้ oh my g อ wow. oh mm. ดเยอตมงอะว้าวโอ้ my g o อดูค่ะเพื่อนเพื่อนเหลืองไปหมดเลยโอ้มก g อดนี่ค่ะเพื่อนเพื่อนเจอแล้วโอ้มก g อดทิตา <Wow. S 1> เจอแล้วเพื่อนเพื่อน <Wow. S 1> ดูดิคือเยอะมากเต็มไปหมดเลยนี่เห็นไหมโอ้มก g อดทิตา <Yeah. S 1> ทินด้บุตรตา คันดูพรกกะคันด mm ูพรกกะเยอะแต่ว่าแก่ฮึ่มพรอว้าวตัวมาซสะแหมแต่เฮียนจะมาเดินเล่นกันนะเนี่ย ไม่ค่อยเป็นแต่แฮมตาดิทเอนบอ,อ,อสตูคันแว่นตาทิตาเออวันเก็บไม่ค่อยอยากจะเป็นสามาีนีว่ว้าวเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะแต่บุตาดูคันดีทจะแย่ในเฟลสเนลล่าเมียก่อนจะผสมกันอยู่ดันติดดาติดตา ปีกันละจะมาเดินเล่นนะเนี่ยก็เลยแบบเอาถุงมาเฉยๆได้บดต่ห้ามเหยียบนะเหยียบบ้องหูเลยนะแอมตบาบอลัสตูล,ละ่ะอ๋อดูค่ะเพื่อนๆโอ้ดูยอน โชคดีมากเลยอ่ะแล้วก็คือเขาก็ขึ้นเยอะทุกปีเลยนะเนี่ยเมียร์อะเมียร์อะในยอคพรมันเนี้ยแหละยอคสวกคูนเออวัลยังฟังทัศน์เยอะท่งแต่คุนสะกลับอปก็ตออกงยะกลับวีซาเห็นนะ เรกกจะหนนกดูค่ะดูค่ะเพื่อนๆเหลืองไปหมดเลยแวสตาอทสกอทตคุดแดนลิตเตน เดี๋ยวดูค่ะเพื่อนเห็นไหมเนี่ยเห็นไม้เหลืองไปหมดเลยนี่ดูอะไรสิฮะเดียไปเก็บตรงนู้นเลยเดี๋ยวเราเก็บตรงนี้แล้วกันดูค่ะ คือคันเลนเนี่ยมันดีอย่างคือแบบมันจะเห็นง่ายมันเห็นแล้วมันคือมันเหลืองไปหมดมาสะดุดตามากอ่ะ ขันดูพอกก้าบ,บอราสูงล่ะขัมาแฮมตาแห่อ,อุ๊กส้ออู้มันเยอะมากไปทางไหนก็เจอเยอะอู้ยที่ตายตายตะมองง่ะเออบ่ออันได้นู่นอีกเพื่อนเพื่อนนูน่นไปทางนูน้นไปถึงนูนเล่นจะนอนเลยตื่นเต้นค่ะ ดูดูพร้มวันนี้ค่ะห่ออีฟูดเออวันที่ตายอกเย็ดตเฟชิกสิพอเดนมิสกอเว็กเซอร์สนอตในยมีเนี่ยะอมอมดูอมดูหออินดินฟูดย่อเข้ามาอินตาั่นตาโอ้ยเย็ดตมะงัน Ett kilo nu redan. Mm. Snabbt. De här är jättesnabbt att plocka. kommer flera, flera, flera. Ja. Varje nya. år. Det kommer nya hela tiden. Samma plats. Mm. Kommer Ska komma plocka igen. Mm. Kanske en vecka. นั่นแต่ฮะนี่ค่ะคือเดินเข้าป่าก็เจอเลยคานด้วย เต็มถ like, ุงแล้วดูดิ small ไปเพิ่เป็นตาแล้วย่ะแน่ยอไม่นะเดนแต่มันกำลังอร่อยนะอย่างเงี้ยอุ้ยผัดน้ำมันหอยป็่ไม่แต่ small ที่ตาได้ปุตายืตมองก้าย่าเซียดีเล็กฮอกูนฝ่เยย่อเซียฟรอนดงอืมเอาไปผัด น้ำมันหอยใส่กระเทียมกับพริกไทยนี่คือแบบอร่อยมากกรึบกรึบค่ะเอ็นเวก้ากันเขามาปลอกกระเย็นเอ็นเวก้าแดบบตาโอ้โหเอ็นเวก้าที่ร้านสุดยอดอ๋อจ้า Om man inte plockar de blir förstörd. Mm. De kommer ha vatten. Hämta din under. Ja. Ja. Där ta jättestor. Brevar träd här. Här. Den. Här uh älskling. -huh. Roligt på dig. Brevar träd här också. อย่าเดินอยู่ใต้ต้ไนไม้ว้าวเดบุตราเต็มตรงแล้วอย่าจะขันยกท่อคุดไอเสียงเดบุตราเบี้ยวเด่นเห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ สวยงามมากเข MM ้าปาาแบบเดียวเองเห็นมาได้ละอุ้ยอุ้ยจับทากว่าแล้วทำไมมันถึงดินนิ่มอุ้ยอุ้ยย่โฮดินอยากจะเดือเลย ยูเดนีแวพวกอันละคันคลมาคันคลมาพาอกาแองเกนลอเห็นว่าเบียวาแวรเกนฝรุดมาจะเข้ามาอินว่าเราปรมาเนี้ดูดูเสียดิเลก เลต้นนี่ยแนนวแดนแนบบนกันโอ้ทิตาติดตะนุ่กันนิะชิลหรอเต็มถุงลยถุงพลาสติกไปดูนิงมีไหมก็ทิตาด้เต็นเยเชฟินเมียานโนสตันฮะ

อ,อันที่หนึ่งก็มาเก็บตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวไปดูไปเก็บวันนี้มาเก็บขันตไลแล้วเดี๋ยวก็ไปเก็บพวกเห็ดพึ่งตอนนี้เห็ดพึ่งเห็ดพึ่งขาลายอะไรอย่างเงี้ยกำลังออกเยอะแยะดูค่ะหหนี่อีกหเนาะ อันนี้ดอกเล็กรึเปล่านะเดี๋ยวดูก่อนอันนี้คือยังเล็กอยู่อยู่นี่แหละค่ะคือยังมีอีกเยอะเห็นไหมดอกมันแบบยังเล็กๆอยู่เยอะแยะเลยนี่ คุณสามันเดินเยียบพัดวิเจออีกกลุ่มหนึ่งฟีนเมียหรอตดอกเล็กเนี่ยกลุ่มดีแหละ สีเพื่อน,เ,อนเห็นไหมเนี่ยมันกำลังจะขึ้นอีกเยอะแยะเลยนี่เห็นไหมเยอะแยะเลยตรกนี้ใหญ่ไม่นะอ่ออเล็กอยู่ยังมีอีกนี่เดินผ่านไปได้ยังไงฉัน อุ้ยดอกใหญ่มากลมแรงอ่ะอากาศหนาวแล้วเนี่ยเห็นไหมลมแรงมากอุตส่าห์ถือถุงไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ก็ออร่อยลมแรงมากเห็นไหมมีอีกไหมหนอคือลมแรงแบบมันน่ากลัวอะอย่างเงี้ยไม่กล้าเดินคนเดียวนะ เห็ดอ,อ่าเห็ดพึ่งเนยเห็นไหมนี่นจริงจมันก็กำลังน่ารักเลยนะนี่เห็นไหมแต่วันนี้ได้แต่อีตัวนี้กินขมอีสีเหลืองๆเนี่ยขมมีอีกไหมหนอเพื่อเจออีก เนี่ยตัวนขขเนี้ยคือขมค่ะอันเนี้ยเยอะแยะเลยอ่ะน,น,อนู่นอีกนี่อีกเห็นไหมกำลังแบบตะมูตะมีน่ารักเลยน่าจะเจออีกสัก สักถุงหนึ่งดูเห็นไหมนี่เห็ดมันเพิ่งขึ้นค่ะแถวนี้กำลังเพิ่งจะออกมาโอ้ยดูดนินี่นี่นี่ดูแต่บางคนเขาก็ชอบนะเขาบอกมันขมดีนี่เห็นไหมนี่ กำลังออกเลยสองหนอ่อมูตะมีมากฝั่งนู้นก็ไม่รู้มีหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวยังไงตามคุณแม่ขาไปคลิปหน้าเนาะวันนี้ก็เจอกันแค่นี้เนาะเดี๋ยวพาไปเก็บเอ็ดไม่ใช่ขอโทษพาไปเก็บเห็ดอีกคะ่ะเพราะว่าอากาศมันหนาว คุณเนี้ยลมแรงมากด้วยคุณสามาแล้วดูค่ะลมแรงมากคันดูเขาโฮ่แย่ป่ะแม่เด้อที่พรมาเนี่ละทิศตะเด,ดน่นไหนล่ะโอเคค่ะไปเจอคุณแม่ค่ะหน้าสวีเดนคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ